สวัสดีครับ วันนี้ผม นำทุกท่านขึ้นมาอยู่ บนยอดภูเขาหิน ซึ่งเป็นที่สต็อก เอ่อหินเนี่ยนะฮะเป็นที่สต็อกสำหรับงานคอนกรีตของ รถไฟฟ้านคร Dhaka หมายเลขศูนย์หกนะฮะ ผมอยู่บนนี้เนี่ยความสูงประมาณ สิบยี่สิบเมตรเลยนะครับ เนี่ยผมอยู่บนนี้นะฮะ ซึ่งผมจะสามารถมองเห็นโรงหล่อ segment นะฮะโรงหล่อ precast yard ของ โปรเจกต์ หมายเลข CP-05 ซึ่งเป็นโปรเจกต์ที่อยู่ใกล้ๆกับเรา คือโปรเจกต์ Dhaka Metro Rail หมายเลขห้าเนี่ยนะฮะมีทั้งหมดด้วยกัน หกสัญญา สัญญาที่อิตาเลียนไทยได้รับก็คือสัญญาหมายเลขสองคือ depot หมาย หมายเลขสามก็คือ จากอุตระ เข้ามาในเมืองแล้วก็สัญญาที่สี่ก็จากในเมืองมีส่วนหนึ่งแล้วเราก็เสียสัญญาที่ห้าไปให้กับ บริษัทของญี่ปุ่นที่เราทำที่ปัจจุบันนี้นะครับก็น่าจะสุดสายแล้วแต่ว่าเผอิญว่าศูนย์ห้าศูนย์หกเนี่ยมันอยู่ในเมืองใกล้ๆกันแล้วก็ทางโปรเจกต์เนี่ยน่าจะเป็นคนญี่ปุ่นเหมือนกันก็เลยมีความ สัมพันธ์กันก็คือสร้าง โรงหล่อแล้วก็ precast yard เนี่ยอยู่อยู่ด้วยกันใกล้ๆกันเลยนี่นะครับแอบดูเพื่อนบ้านกันหน่อยนะครับ โรงหล่อถึงตรงโน้นเลยแล้วก็จะมีที่พัก ของอิตาเลียนไทยอยู่ อยู่บริเวณนู้นนะครับ ก็เดี๋ยวผมเองก็จะพา ท่านผู้ชมนะฮะ เดินลงจากภูเขานี้ดูดูภูเขาเนี่ยสูงแค่ไหนนะฮะ นี่ครับภูเขา สูงมากๆเลย ผมขึ้นมาด้วยความยากลำบากมากเพราะมันจะจะอ่อนนะฮะ ผมจะพาลงไปแต่ว่าการลงไปนี่มันน่าจะ ทุลักทุเลพอสมควรนะครับ มาดูกันว่าเราจะลงกันอีท่าไหนเนี่ย มีการลงแบบแบบ ค่อยๆลงไปเนี่ย ผมลงมาแล้วอุ้ยเดี๋ยวนะครับ โอ้ยจะล้ม โอ้ยลงมาแล้วครับ อันนี้ก็เป็น ให้ดูนะครับผม โอ้โหกองภูเขาหินมาหือมา มาหือมาเลยนะครับ นี่รั้วใกล้ๆกันก็จะเป็น CP-05 ด้านโน้นก็จะเป็นกองทราย ผมไม่แน่ใจว่ากองทรายเนี่ยเอาไว้ถมหรือเอาไว้ทำคอนกรีตนะฮะแต่ว่า หินแน่นอนทำคอนกรีตที่แผนของเราทรายก็น่าจะเป็นส่วนหนึ่งด้วย ก็คืนก็จะเอารถออกไป ก็โอเคครับ รู้สึก อยากพาทุกท่านมาเที่ยว ในยาร์ด อันนี้แล้วก็อยากหาสิ่งแปลกๆใหม่ๆมานำเสนอ มันก็ยากเหมือนกันครับผมไปไหนไม่ได้เลย เดินไปในยาร์ดนี่แหละ ไม่ได้ทำงานทำงานกลางคืน <laughs> How you? <laughs> I I just I just make a video clip vlog our safety officer Yusaki. ภูเขาหินนี่อยู่ข้างบนเมื่อกี้ผมขึ้นไปข้างบนด้วยนะ ตรงนี้ก็จะมีการ ลงเหล็กมั้งครับ แล้วตรงนี้ก็จะเป็น เวิร์กช็อปของพี่หนำมั้งเนี่ย น้องกำลังทำเข้าแบบอยู่ มีเครื่องชูสลิงเตรียมตัวแล้วล่ะ ต่างมากมายเลย อุปกรณ์ของทรัส อุปกรณ์งานสถานีนะครับ ก็เดี๋ยว เมื่องานสถานีเริ่มขึ้นเนี่ยก็ อุปกรณ์นั่งร้านพวกนี้แหละ งานสถานีอลูมิเนียมสั่งมานานละ ก็ก็ อยากจะ เปิดโลกทัศน์ให้มากที่สุดเท่าที่ทำได้นะ เพราะว่า มันอยู่ในพื้นที่จำกัด ถ้าผมออกมาข้างนอกได้นะผมจะพาพี่ๆน้องๆไปเที่ยวแบบไปไหนเท่าที่ผมจะไปได้ อยากจะสอดแสวงหาสิ่งแปลกๆใหม่ๆมานำเสนอ ตรงนี้ก็เป็นงาน Launching Girder เดี๋ยวอีกวันสองวันเนี่ยเราก็จะขนออกไปแล้วล่ะ โอ้โหเรา เอ่อ มีมี คนที่ร้องเรียกผมอยู่ด้านบนนู่นนะฮะ <laughs> ไปดูซิว่าเขาเป็นใคร Say hi with me I come from Thailand How are you I want to talk with you okay Fine Yeah baby <laughs> Hello I'm good and you <laughs> ผมก็ได้ทักทายกับกลุ่มเด็กๆที่อยู่บนตึกนู้นนะฮะ เด็กที่อยู่บนตึกนู้นน่ะเป็น มีหลายคนเลย ไม่รู้ว่าเขาเป็นยังไง เหมือนกับ ไม่รู้อุ้มลูกหรืออุ้มหลานหรืออุ้มน้องอะไรสักอย่างนะฮะ เพราะคนที่นี่เนี่ยเราก็ไม่รู้ว่าเขามีการศึกษาขนาดไหนนะ ก็ ว่ากันไปฮะ พื้นฐานชีวิตของใครมันไม่เหมือนกัน วิถีชีวิตของเราเองในแต่ละที่มันก็ไม่เหมือนกัน อันนี้ผมก็เจอสนามตะกร้อเขาแล้ว ผมก็เลยกลับเข้าไปในแคมป์ แล้วผมก็มาเจอรถที่กำลังพังอยู่ชื่อว่ารถมหินทรานี่นะฮะ กำลังพังอยู่เลย อ้าว what is this <laughs> damage <laughs> Just the wheel or the engine?
No, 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 only brake pad.
Brake pad. Oh, okay. I think what is puncture? No, no puncture, brake pad.
Yes, yes.
เข้ามาในแคมป์แล้วนี่คือ แคมป์ของเรา มันเอง อ้าว มีแม่บ้านยืนอยู่ตรงนั้นด้วย คนหนึ่ง <laughs> How are you? <laughs> You are good, I sure. Yeah, this is good, mate. I know. ผมเข้าในแคมป์แล้ว ก็ประมาณนี้นะครับ ไม่รู้ทำคลิปอะไรเราก็ต้องทำคลิปแบบนี้แหละ วิถีชีวิตของเรา โอเคครับ